ต้นนี้ดกมากมากเลยดีค่ะพี่น้อง
ผูกเพื่อว่าไม่ให้กิ่งมันหัก
ดกดกดก นี่คือรอดแล้วนะจ๊ะ นี่คือลูกมันทยอยร่วงนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้ติดทุกช่อเด้อ ดูที่ลูกโตแล้วมันยังร่วงเลย กว่าจะได้ผลผลิตพี่น้องเอ้ยร่วงหมด เจอฝนมา2 วันก็มีร่วง ร่วงหมดเลย อันนี้ก็ร่วงเด้อร่วงทิ้งหมดเลยเนี่ยร่วงแล้วก็เผา
ต้องถ่าย
นี่ใกล้ๆเลย อันนี้ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะรอดหรือไม่เนี่ย ลูกขนาดนี้
ก็ร่วงทุกวันเลยต้องถ่ายรูปที่ร่วงให้ดู
ดก ร่วงทุกวันเลย
มันเพิ่งร่วง
ร่วง
น่าเห็นอะไร เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่ากำลังกินข้าว มันอะไรของมันก็ไม่รู้บอกแต่ตัดแต่ที่26เราก็เสียเวลา
พี่ก็ย้ายไปอยู่เสาโน้นได้ตรงไปโน่นเลยไม่ต้องมาผ่าน เสาโน้นนะเสาตรงเลยเนี่ย
ประมาณเดือนมิถุนาเด้อพี่น้องที่สุกสมบูรณ์เก็บขาย ทำเล็กๆแค่นี้ก็ตกประมาณ คิดๆแล้วก็ประมาณได้200,000ต่อผลผลิตเนาะ ทำสวนทุเรียน เมื่อก่อนเป็นสวนยาง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ